สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมซิ่งอยู่ทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับซิ่งอยู่ที่โชว์รูมเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมา รีวิวรถ ราคาเบาๆสักคันหนึ่งนะครับ คือในช่วงนี้เนี่ย บางคนบางท่านนะครับ ก็ ไม่กล้าใช้รถสาธารณะนะครับ ก็การมีรถส่วนตัวไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วย save ความปลอดภัยของคนในครอบครัวแล้วก็ทางลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ซิ่งก็เลยจะพาไปดูรถมือสองนะครับ สภาพดีนะครับ ราคาเบาๆสักคันหนึ่งนะครับ ไว้ใช้งานในช่วงสถานการณ์ ที่มี โรค ไวรัสโควิด -19 นะครับ เป็น รถ ที่ ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาถึงแล้วครับ เป็นเจ้าตัว Mitsu Lancer นะครับ เครื่องยนต์ 1.6 GLXI นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวรถเนี่ยปี 2005 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับ ก็เป็นราคาเบาๆนะครับ ที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ บางคนก็ถ้าอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเค body นะครับ เป็นโฉม New Lancer แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นตัวไฟหน้าใหม่ ไฟท้ายใหม่นะครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เจ้าของเดิมไม่เคยติดแก๊สมาเลยนะครับ ตัวมิตซูนะครับ ความขึ้นชื่อของเขานะครับ ก็คือ เรื่อง ช่วงล่างนะครับ เครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงครับ ช่วงล่างที่ค่อนข้างหนึบนะครับ เรื่อง แอร์คอมเพรสเซอร์ของมิตซูเนี่ย อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับตัวนี้ไฟหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นตัว New Lancer แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ติดสเกิร์ตมาด้านล่างนะครับ ติดมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้แต่งหนักนะครับ ค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับผม ตัวภายในนะครับ กระจกนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผม เบาะเจ้าของเดิมติดเบาะหนังมาแล้วนะครับ คือจริงๆรุ่นนี้เดิมมันเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะผ้านะครับ แต่เจ้าของเดิมก็ทำเป็นเบาะหนังมา ตัววิทยุนะครับ เป็น CD นะครับ CD MP3 นะครับ ดูด้านเบาะหลังบ้างนะครับ ความกว้างนะครับของเบาะนะครับ ของห้องโดยสารนะครับ ก็เบาะหนังก็ ติดมาได้สักพักแล้วนะครับ หมายถึงว่าเจ้าของเดิมเขาทำการเปลี่ยนไปสักพักก็อาจจะมีรอยจากการใช้งานยับย่นบ้างนะครับ รอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่มีผลต่อการใช้งานรถคันนี้นะครับ ตัวโครงหลังคายังใสๆอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ห้องโดยสารด้านท้ายนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับเวลาถ้าเราลองไปนั่งเนี่ยเข่าก็จะไม่ได้ติดกับด้านหน้านะครับ ก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับ ฝาท้ายนะครับ นี่ครับ ความกว้างของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับแล้วก็ ตัวเดิมของด้านหลังนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้สภาพสวยนะครับเม็ดอาร์คอะไรยังครบๆนะครับ แม่แรงเครื่องมือ นะครับมีมาให้ครบนะครับยางอะไหล่นะครับรุ่นนี้ได้ล้อแม็กมาด้วยนะครับ บางรุ่นนะครับยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับแต่ถ้าเป็นมิตซูเนี่ยตอนนั้นเขาจะค่อนข้างใจปั้มนะให้ ล้อแม็กมาทั้ง5วงเลยนะครับรวมยางอะไหล่ด้วยนะครับ ท้ายเขากว้างๆแบบนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลยครับ ห้องเครื่องนะครับก็ ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับก็ยังเดิมๆอยู่นะครับใสๆนะครับไม่ได้มีรอยชนหนักอะไรเข้ามานะครับ คานหน้าเดิมนะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาให้ดูกันชัดๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับช่วงนี้นะครับเข้าใจนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยครับใสเลยนะครับผม ก็ยังไงซิ่งฝากคันนี้ไว้สักคันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ มองหารถส่วนตัวไปใช้งานนะครับ คันนี้เลยครับผม สุดท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูคันนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ